Omni World จักรวาลเสมือนจริงของ Hero Fantasy เป็นเกมแนวต่อสู้ครับ ที่เราใช้การคลิก หรือ Play to Earn แต่มันคลิกอะนะ แต่ว่ามันเป็น Play to Earn ตรงที่ว่าตัวเกมเนี่ย เราจะเลือกฮีโร่ครับ ที่เป็นตัวแบบการ์ดนี่แหละ แล้วก็ทำการต่อสู้ครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะพาไปดูในส่วนของ Play Game ที่เป็น Beta Test นะครับ สำหรับเกมตัวนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดการต่อสู้นะครับที่เป็นรูปแบบของฮีโร่ต่างๆ ก็จะมีความสามารถที่แตกต่าง มีท่าที่ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งการเอาชนะเนี่ยเราจะต้องทำการจัดในส่วนของตัวอุปกรณ์ และก็ตัวฮีโร่เข้าไปในการต่อสู้นะครับ ซึ่งการสร้างทีมนะเราสามารถต่อสู้กับปีศาจเพื่อรับรางวัล แล้วก็อัปเกรดตัวละคร และได้รับไอเทมที่ล้ำค่าในเกมครับ ในส่วนของรายได้นะครับ เราจะได้อะไรบ้างหนึ่งเลย เอาชนะนะครับ ในส่วนของตัว demon นะครับฮีโร่แล้วก็เพื่อรับรางวัล การขายการแลกเปลี่ยน NFT ในตลาด โทเค็นการทำฟาร์ม แล้วก็โทเค็นการปักหลักหรือ staking ก็คือถ้าเกิดใครเนี่ยที่จะหารายได้มันก็จะมีประมาณ 4 ช่องทางนี้นะครับ ในส่วนของตำนานนะครับ เราสามารถอ่านตัวเอกสาร Whitepaper ตรงนี้ได้เลย เพิ่มเติมแล้วก็ในส่วนของโทเค็นครับ เอ๊ะ เห็นมังกรแล้วมันยังไงไม่รู้เนาะ แต่หงิดแต่หงิด ประเภทของเกมครับ มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีการต่อสู้เดี่ยวนะ เมื่อเริ่มต่อสู้ฮีโร่เนี่ยจะทำการต่อสู้เพียงลำพังเพื่อต่อสู้กับปีศาจ คุณสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในโหมดฮีโร่ยังคงต่อสู้กับปีศาจเพียงลำพัง พวกเขาเนี่ยจะทำการ กำจัดนะครับในส่วนของปีศาจให้ได้มากที่สุด ในโหมดนี้ครับฮีโร่จะได้รับนะครับเสริมแกร่งนะ จากคาร์ดนะครับนักรบที่ต่อสู้กับบอสเพื่อรับรางวัลแล้วก็ผมที่ดีที่สุดนะครับหรือการผสมนะครับในโหมดนี้เนี่ยผู้เล่นจะต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นการ มันแปลเนาะมันก็คือการ battle หรือ PVP นั่นเอง แล้วก็มีฮีโร่มีอะไรบ้างครับ มีองค์ประกอบทั้งหมด 5 ธาตุด้วยกันนะ ก็มีไฟน้ำไม้ความมืดแสงสว่างนะครับ ซึ่งเราก็ดูได้จากตรงนี้ครับโอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็มีการเปิดแผนงานประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยกำลังจะเปิดให้เล่นนะครับ ในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะ 16 มีนา ก็รออีกไม่นานเลยนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบนะครับ เราก็สามารถกดได้นะครับในส่วนนี้ ตัวโปรเจกต์นะครับมีการ KYC เรียบร้อยแล้ว ถามว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือระดับไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับ B บวกนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนของโปรเจกต์แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนวออกแบบ RPG แบบดู dark dark นิดๆนะครับ ก็อาจจะดูนิดๆไปหน่อยนะ แล้วก็มีตลาดนะ ในส่วนของตลาดเนี่ยเราก็มาดูได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีนะครับ ในการมิ้นเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้เหรียญ1 0.1 BNB ในการที่เราเนี่ยจะสุ่มออกมาครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดเองนะครับ เราก็สามารถทำการซื้อได้นะ ก็คือเขามีการเปิดในรอบพิเศษไปแล้วนะครับ ที่มีการสุ่มไปก่อนหน้านี้นะ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดู Whitepaper กันนะ ในส่วนของตัวฮีโร่นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะ ในการต่อสู้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ก็มีอัตราการ drop ประมาณนี้เลย การแข่งขันเนี่ยก็จะมีค่าความต่างกันนะครับ เรียงลำดับ แล้วแต่เผ่าพันธุ์ครับ เทพก็จะได้เยอะสุด เพราะว่าเป็นเผ่าพันธุ์เทพเนาะ ส่วนองค์ประกอบก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีความน่าจะเป็นในการสุ่มออกมาที่ได้ธาตุที่หายากที่สุดก็คือธาตุแสงนะ อุปกรณ์นะครับก็จะมีรองเท้ามีเกราะอะไรอย่างเงี้ย มีดาบนะครับ หมวกนิรภัยไม่มีดาบนะ มีแต่ว่าพวกอุปกรณ์ที่สวมใส่ในการเสริมความแกร่งนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของมิ้น ตัวนี้มันจะเป็นมิ้นคุณค่าของฮีโร่ก็จะใช้ BNB นะครับในการสุ่ม แล้วก็มีตัวมู่หลานด้วยนะครับ เป็นตัวในตำนานนะ ใครอยากได้ก็ต้องสุ่มเอา แล้วก็การต่อสู้เดี่ยวนะครับ นี่โทเค็น มีอะไรบ้างครับ อยู่ใน chain ของ BP20 นะครับ ซึ่งมีระดับตามนี้เลย ทำงานยังไงครับ มีกลไกนะครับ ในส่วนของค่าธรรมเนียม1ถึง40 นะครับ อันดับที่2ถึง25 นะครับ แล้วก็อันดับที่3ถึง 15% นะครับ ก็คือรางวัลที่เราจะได้คือที่ 1 ได้ 40 ที่ 2 ได้ 25 แล้วก็ที่ 3 ได้ 15 นะครับ ในการต่อสู้นะ ในโหมดของการต่อสู้ เสริมแกร่งนะครับ เราก็สามารถใส่นะครับ เพื่อเสริมพลัง ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ในการต่อสู้นะครับ ที่สู้กับผู้เล่นด้วยกัน อันนี้จะเป็นส่วนของนักรบนะ แล้วก็ตลาดนะครับ มันจะมีภาษีในการขายนะครับอยู่ที่ 20% อันนี้คือเป็นในส่วนของการขายถ้าเกิดใครขายในตลาดเนี่ยก็จะโดนนะครับ แล้วก็การทำธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยจะเสียภาษีอยู่ที่ 10% นะครับให้กับผู้ขายนะ อุปกรณ์เนี่ยจะใช้เป็น USDT ครับ ส่วน NFT เนี่ยจะใช้เป็นเหรียญนะ เป็นโทเค็นของเกม แล้วก็จะมีเฟสทั้งหมด 10 ตัว ก็คือระดับนะ 1 2 3 เรียงไปจนถึง 10 เลย ในส่วนขององค์ประกอบก็เป็นธาตุต่างๆนะครับ การต่อสู้เนี่ยก็จะมีธาตุที่แพ้และก็ชนะแตกต่างกันไปด้วย ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ พอเราเสริมสวมใส่เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังต่างๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของอุปกรณ์ก็มีระดับเช่นกันครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ มันก็มีการที่สึกหรอเราจะต้องทำการซ่อมแซมนะนี่ แล้วก็การรับรางวัลนะครับ มีอะไรบ้างการรับรางวัลนี่เลยนะครับ อัตราการชนะก็เรียงลงมาครับ ยิ่งชนะสูงนะครับ รางวัลยิ่งเยอะนั่นเองครับ ยิ่งอัตราการชนะสูงนะครับ รางวัลน้อย แต่ว่าอัตราการชนะน้อย รางวัลยิ่งเยอะครับ ประมาณนั้น เป็นการสุ่มเหมือนคล้ายๆคริปโตอะไรนะไมล์คล้ายๆไมล์เนาะ แล้วก็โทเค็นต่างๆครับ คือต้องบอกครับว่าโอ้โหแบบระบบมันเยอะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวทีมงานนี่นะครับ คือตัวเกมเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าเขาทำเข้ามาค่อนข้างดีนะครับมีส่วนประกอบเยอะมากๆเลยองค์ประกอบเนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการเล่นนะครับ play เกมกัน ในส่วนของการเล่นเนี่ยการต่อสู้เดี่ยวนะครับ เราก็เล่นได้เลย แล้วก็จะมีโหมดต่อมาครับ ก็คือจะเป็นการต่อสู้ด้วยอุปกรณ์นะครับ การต่อสู้ด้วยอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีต่อวันเนี่ยได้ทั้งหมด 5 ครั้ง แล้วก็การต่อสู้กับบอสเนี่ยได้ 1 วันนะครับ การต่อสู้เดี่ยวเนี่ยแล้วก็การต่อสู้กับบอสเนี่ยจะได้รับรางวัลเป็นโทเค็นครับ แต่การต่อสู้กับบอสนั้นจะเป็นอุปกรณ์ drop เท่านั้น ก็คือถ้าเราสู้กับบอสเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ drop เท่านั้นนะ ที่สามารถไปขายได้ในตลาดนะผ่าน USDT ก็เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราสู้กับบอสเนี่ยเราจะได้รับเป็นอุปกรณ์แทนนั่นเอง เอามาดูในส่วนของระบบการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาเข้าที่ตัวโหมดการเล่นนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะยังเปิดไม่ครบครับ เนื่องจากเป็นการทดสอบครับ โหมดแรกครับที่เราจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นโหมดโซโล่ครับ แล้วก็จะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดนี้ครับ Special ก็จะเป็นโหมดพิเศษครับ แบบต่อสู้แบบโหดๆหน่อย แล้วก็จะมีโหมดนี่ครับ Equipment นะครับ หรือโหมดอุปกรณ์ ในส่วนโหมดนี้ครับยังไม่เปิดนะ แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ครับ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะทำการเล่นให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาจัดการฮีโร่กันก่อนนะ วิธีการจัดการฮีโร่ครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้เลยครับ วันนี้แอดเนี่ยทำการจัดการเรียบร้อยแล้วครับ วิธีจัดการนั่นนะไม่ยากเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด add นะครับตัวฮีโร่แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นใช่ไหมให้เราเนี่ยกดตัวนี้ครับ สมมุติว่าเราจะ add ฮีโร่ใช่ไหมเรากดเคลียร์ก่อน จากนั้นให้เรากดตัวนี้เลยครับปุ๊บเห็นไหมครับ พอมันขึ้น success เนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้น่าจะค้างโอเค มันหายไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเพิ่มฮีโร่ในส่วนตรงนี้ได้ครับ แต่ก่อนจะจัดทีมนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาเข้าที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะดูฮีโร่แต่ละตัวแล้วก็ใส่ไอเทมต่างๆนะครับ วิธีการใส่ไอเทมครับ ก็ให้เราเนี่ยกดตรงนี้เลยครับปุ๊บอันนี้กดคือเราติดตั้งแล้วนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฮีโร่นะครับ ในส่วนของการใส่อุปกรณ์เนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บใช่ไหมเราก็กดไปเลยปุ๊บเดี๋ยวก่อน อันนี้ค้างเดี๋ยวกดตัวที่ตัวละครตัวนี้นะครับ กดออกก่อนนะครับ ใส่แหวนปุ๊บอ๋อต้องกดติดตั้งก่อนนะครับ กดติดตั้งปั๊บแล้วมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดสลับได้เลยเห็นไหมครับ นี่คือเราใส่แหวนแล้วนะพอใส่แหวนเสร็จปุ๊บเราก็กดตัวนี้เลยครับ มันก็จะขึ้น success จากนั้นนะครับก็ให้เราออกจากหน้านี้ครับ แล้วมาเช็คอีกรอบหนึ่งว่าอุปกรณ์อ้าวอุปกรณ์ถอดออกแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ อุปกรณ์ถอดออกนะ วิธีการติดตั้งครับ ก็ให้เรากด add ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้ง จากนั้นกดตัวนี้ครับ มันจะทำการติดตั้งอย่างเรียบร้อยครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของการติดตั้งทีมครับ ในการติดตั้งทีมนะครับ เราจะต้องซื้อกุญแจจาก Market กันก่อนนะครับ ก็คือกุญแจนี้ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยมีทั้งพยาบาลมีทั้งอื่นๆด้วยนะครับเราก็ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาจัดทีมกัน ในการจัดทีมครับ อย่างแรกเลยก็ให้เราเลือกนะครับ ตัวฮีโร่ที่เราเนี่ยจะทำการต่อสู้ครับ กด จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยมาเลือกนะครับ ตัวละครนะครับ จัดทีมที่เป็นลูกน้องเราเนี่ย เอาไปเข้าไปต่อสู้นะครับ หลังจากจัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ add ไปนะครับเห็นไหมครับ พอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมากด fight ตรงนี้ครับปึ๊บ หลังจากกด fight นะครับ ก็เป็นอันจัดทีมเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการต่อสู้ครับ โดยที่เราเนี่ยจะมาต่อสู้บอสเริ่มแรกกันก่อนนะครับ นี่เลย มันจะใช้ 1 เหรียญได้100โทเค็นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการต่อสู้ครับ โป้งเข้าไปครับ ปังเข้าไปครับ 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 มีมิดมีการโจมตีโดนไม่โดนนะครับ อันนี้ก็ จะบอกครับเป็นยังไง โอเค เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเราสำเร็จหรือเปล่าก็มาเช็คตรงนี้ได้เลยครับ นี่มันจะมีบอกอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยคือ fail นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าเล่นแบบโซโล่หรือแบบอะไรครับ อย่างนี้ win เห็นไหมครับ เนี่ยได้เหรียญกลับมานะครับ นี่อันนี้ตัวเหรียญนะ แล้วก็ ROI เกมนี้เนี่ยเร็วมากเลยครับ เห็นไหมครับ พอเราเล่นไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถสู้บอสต่อไปได้ แต่ว่าเราต้องผ่านด่านก่อนนะ อันนี้คือ เราต้องลองสู้ใหม่นะครับ ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ต้อง เล่นในวันถัดไปครับ เราสามารถที่จะเอาฮีโร่ตัวอื่นได้ เรากดเคลียร์แบบนี้นะครับ แล้วก็กด add ใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดจะหาตัวละครที่แบบดูเท่ๆ น่าจะแบบชนะได้ง่ายๆนะครับ มีไหม แล้วก็ทำการ add นะครับ แล้วก็กด fight ครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็มาต่อสู้ใหม่ครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีฮีโร่หลายตัวเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมาสู้ได้ครับ เราก็จะรู้ว่าเราจะชนะหรือแพ้ได้ ขอชนะ ขอชนะรอบนี้ ขอชนะรอบนี้ yes เย้ win แล้วนะครับ ตอนนี้โอเคครับ เราก็มาเช็คตรงนี้ได้ครับว่า เมื่อเรา win แล้วนะครับ เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือมันจะขึ้นสกอร์เลยครับ คะแนนเนี่ยในวันถัดไปครับ ก็คือเราจะได้โทเค็นนะครับในวันถัดไป แล้วพอเราชนะเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะไต่เลเวลนะครับ ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ เลเวล2เห็นไหมครับ แต่ว่าอันนี้ต้อง tomorrow แล้วนะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ละ โอเค ทีนี้เนี่ยครับ เราก็จะมาดูโซโล่กันนะครับ เรามาเล่นโซโล่กันเสีย 50 เหรียญนะครับ อันนั้นคือ 100 เราได้กำไร 70 ส่วนอันนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ค่อยๆไป โอ้โห แพ้แล้ว หมดแล้วอ่ะ แน่ fail ครับ รอบนี้ เอาอีกรอบหนึ่งอันนี้เราเล่นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ละโอเคไม่เป็นไร งั้นเราเล่นอันนี้เลยอันนี้เราจะได้อุปกรณ์นะครับในส่วนโหมดนี้เนี่ยมา ตีครับ โจมตีโจมตีอันนี้คือเราวัดเลยนะครับได้ไม่ได้นี่เราไม่รู้นะครับแต่เราโจมตีเข้าไปเรื่อยๆครับ ได้ดิได้ดิ winner โอเคครับทีนี้เราก็มาดูประวัติ เห็นไหมครับ เราก็ได้เลเวล5นะครับในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ win แล้วนะเห็นไหม ส่วน NFT เนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับเราสามารถเช็คได้นี่จะเป็นหน้าของ NFT ครับนี่มีตัวละครต่างๆนี่การฝากและถอนในส่วนของตัวฮีโร่ NFT แล้วก็ถอนเหรียญเนี่ยก็อยู่ในส่วนนี้ครับ swap ได้ไหมครับอันนี้ก็จะมี withdraw deposit นะครับฝากเหรียญดูในส่วนของรางวัลนะครับนี่ที่เข้ามาเห็นไหมครับออกเป็น history นะครับเป็น ตัวหน้าประวัตินะ ต่อมานะครับโหมดต่อมาเนี่ยก็คือมันปิดอยู่เนาะ ก็จะเป็นโหมดแค่ในส่วนของการต่อสู้อันนี้เลย นี่นะครับเราสามารถเข้าไปต่อสู้ในเลเวลที่อัปเกรดได้นะครับ โอ้โห โอ้โห แพ้แล้วครับ เราก็ทำการเคลียร์นะครับแล้วก็ทำการ fight ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปต่อสู้กัน โอเค แล้วก็ต่อสู้เลยครับปึ๊บ มันจะมีรอบคือเราสามารถที่จะฮิวพลังรักษาได้นะครับก็คือเหมือนกับว่าการต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ยถ้าสมมติเราแพ้นี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเล่นได้อีกครับเราก็ต้องไปรอในรอบหน้าครับอย่างนี้เนี่ยแพ้ละ นี่นะครับกดปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเล่นไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปไต่ที่สูงขึ้นก็ไม่ได้เราต้องผ่านเลเวลแรกกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีเลเวล5เลเวล6นะเราก็สามารถเข้าไปเล่นในอุปกรณ์ที่สูงขึ้นได้ครับ แต่ว่ายิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งหนาวนะมันก็นะ HP ลดหน่อยเดี๋ยวลดหน่อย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 เอ้ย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 เดี๋ยวก็ชนะเดี๋ยวก็ชนะอ๋อ winner รู้สึกว่าเล่นอาวุธนี่จะง่ายกว่านะเพราะว่า <laughs> มันกดได้เรื่อยๆครับโอ้โห อันนี้ยังไม่ชนะเลเวล1เลยโอเคเคลียร์นะครับ add ฮีโร่ใหม่นะเราจะมีฮีโร่อีกตัวหนึ่งเราก็เอาตัวที่3เนี่ยมาเล่นกันนะ ทีนี้ก็จะลองเปลี่ยนตัวเป็นตัวละครอื่นๆบ้างนะครับที่ดูแตกต่างครับแต่ว่าน่าจะมี ความเก่งกาจระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กด fight ครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ Let's go ยิ่งมีตัวละครเยอะยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้หลายรอบครับ สู้กันเลย อัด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 เข้าไปเรียบร้อยครับนี่ ชนะแน่เรียบร้อยชนะไหมโอ้โห win นะครับก็ ชนะไปแล้วครับเราก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้คือรอนะ อันนี้คือ fail ครับส่วนนี้ก็คือรอเหมือนกันครับก็คือรางวัลเนี่ยจะขึ้นในวันถัดไปครับเราก็มารอรางวัลในวันถัดไปอันนี้ก็คือเล่นไม่ได้แล้วเราก็ต้องรอวันถัดไปเหมือนกันครับ สำหรับตัวละคร แล้วก็จะมีเลเวลนะครับเรียงไปเรื่อยๆครับเราก็ต้องชนะนะครับเพื่อไต่ลำดับไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราชนะนะครับไต่ลำดับแล้วเราก็จะสามารถไต่ไปลำดับที่สูงมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอาวุธต่างๆอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไต่ลำดับสมมุติเราชนะอันนึงแล้วนะครับวันต่อไปเนี่ยเราก็สามารถเล่นในโหมดต่อไปได้ครับแต่อันนี้ก็คือเห็นไหมครับไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องรอต่อวันต่อไปอย่างนี้เนี่ย ได้นะครับแต่ว่ามันก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้แล้วนะครับเราต้องรอครั้งต่อไปแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ได้เราทำไงครับเราก็ ลองเติมนะครับ ก็เติมแต่ว่าต้องใช้ USDT ทั้งหมด 25 เหรียญครับก็ต้องลองเวทกันดูครับว่าคุ้มไหมสำหรับการที่เราเนี่ยจะไต่ลำดับไปนะครับโดยใช้ USDT แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะทำการ ลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวรอเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจะเปิดในวันที่14ไม่ต้องลองเล่นแล้วเนาะเดี๋ยวจะเปิดวันที่14ที่จะถึงนี้แล้วนะโอเคครับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ